สวัสดีครับ วันนี้ Relax Channel ก็จะมาเนี่ยครับ ตัดหน่อไม้ครับผม คือทำสวนหน่อไม้ครับตอนนี้ต้องมาตัดหน่อไม้ครับ เพื่อเอาไปปอกต้มแล้วก็ขายเนาะ นี่ครับผมก็มาเลือกหน่อครับผม ช่วงนี้ช่วงปลายฝนแล้วครับจะน้อยหน่อยครับเพราะว่าเรานี่มีการเริ่มไว้ลำ พอเราไว้ลำแล้วมันก็จะทำให้ผลผลิตเรามัน ออกน้อยลงนะครับ แต่เราจะเอาไม่เอาไว้ก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราต้อง เนี่ยครับมีต้นแก่ๆเนี่ยครับต้องเอาออกช่วงที่ว่าเราแต่งกอแต่งกิ่งนะครับ ถ้าเราไม่เอามันออกนี่ มันก็จะไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เหมือนว่ามันแก่แล้วครับ มันก็ไม่ค่อยออกผลผลิตเท่าไหร่แล้วครับ เราก็ต้องมาเลือกออกครับนี่ครับ ต้นแก่แล้วก็ต้นที่อยู่กลางๆอย่างเงี้ยครับกลางกอไผ่เนี่ยครับ ทำไมถึงเอาต้นกอกลางออกเพราะว่านี่ครับข้างๆมันจะ แข็งไปหมดแล้วนะครับ ผม เราก็ต้องเอาออก เพราะว่ามันหน่อไม่สามารถแทงออกมาได้แล้วครับผมเพราะมันแทงมาจนเต็มแล้วเราก็ต้องเอาออก เวลาเราไว้ก็เอาเนี่ยครับเอาต้นริมๆไว้ อย่างหน่อนี้ แต่ว่าเราจะตัดก่อนนะครับหน่อนี้ เนี่ยครับเอาอย่างลำเนี่ยเขาเอาไว้เนี่ยครับ ออกมาด้านนอกเนี่ยครับ เพื่อจะอะไรเพื่อว่ามันเวลามันแทงหน่อก็สามารถแทงได้รอบ ถ้าเกิดเราเอาไปไว้ตรงกลางๆแบบนี้ มันแทงไม่ได้ครับมันก็จะติดตาเก่านะครับผม เนี่ยแหละครับ